โบรอส ราชาปีศาจ แต่วันนี้ อยู่ในเซิร์ฟไทย พวกเรามีชื่อใหม่ ที่จะมอบให้กับท่าน ท่านคือ ท่านบอลอด <laughs> ขอให้ท่านใช้ชื่อนี้อย่างสนุก บอลอด จัดไป ตึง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  แนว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  แนว แนวแนวแนว เต็งเต็ง ดึงดึง แต่งยังอืออือนี่แน่ ตึ๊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  อาจอตึ๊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 พายุอ้า เอาละถึงเวลาแล้วจัดไปวู้บอลลอดปุ้งปุ้ง ปุ้ง วู้
อ่ากราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง Uncle Din นะกับพี่เช่นเคยนะครับลุงดินนะเป็นยังไงบ้างครับผมนะก็ อ้อก่อนอื่นเลยนะครับ ก็กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะฮะ วันนี้นะครับพี่จะมานำเสนอนะฮะหรือว่ามา รีวิวนะครับเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่พี่ได้มาตั้งแต่เดือนแรกๆเลยนะครับผมตัวดำนะฮะนั่นก็คือ โบรอสนะครับหรือที่เราเรียกว่าบอลลอดนั่นเองนะฮะ ซึ่งไอ้น้องบอรอดเนี่ยพี่ก็ได้อัพมาเนิ่นนานมากๆนะครับจนในที่สุดนะครับวันนี้ก็มาถึงนะครับเป็นวันที่ น้ำตาจะไหลซึ้งนะฮะก็คือแบบเอ่อ พี่ก็ได้ทำการหาจนครบแล้วนะครับแล้วเราก็จะได้ขึ้นเป็นตัว ตัวดำตัวแรกของทีมเรานะครับที่จะขึ้นสู่ที่จะขั้นนะที่จะขึ้นสู่นะครับห้าดาว นะครับโอ้โหน้ำตาจะไหลนะครับขอแชร์นะคะโอเคนะครับแล้วเราก็จะอัพห้าดาวกันเลยนะครับสำหรับโบรอสนะ <laughs> ในที่สุดโบรอสของพี่ก็จะห้าดาวแล้วนะครับน้องๆคือแบบมันหายากมากจริงครับน้องนะคือได้วันละชิ้นสองชิ้นนะครับแล้วแบบว่าโอ้โหตอนสี่ขึ้นห้านี่ไม่อยากจะพูดถึงเลยครับเหมือนตกนรกทั้งเป็นนะฮะ หาทีละนิดละนิดและที่สุดเราวันนี้ก็มาถึงแล้วครับอัพเลยนะสวย สวย นะครับเราก็จะได้เป็น passive ที่ดีขึ้นนะครับเป็น passive ห้าดาวแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนจะเป็น passive ห้าดาวเนี่ยเรามาดูก่อนเลยว่า passive แรกเนี่ยก็คือเมื่อเพื่อนร่วมทีม heal นะครับหรือคนอื่น heal เนี่ยโบรอสจะ heal ตามด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะอย่างเช่นถ้า heal หนึ่งแสนโบรอสก็จะ heal ตาม ห้าหมื่น นะครับแต่เมื่อเราอัพแล้วนะครับ จัดไปครับผมอัพเลยนะมันก็จะเปลี่ยนไปอีกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไง นี่โอเคครับผมเพิ่มมา หกพัน นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยแล้วก็ได้ได้ passive passive ใหม่นะครับเป็นยอด passive เกาะผนึกพลังนะฮะก็ค่อนข้างโอเคแล้วก็พี่อยากได้มากๆเลยได้ passive เนี่ยเพราะมันจะได้ทำ combo กับซอมบี้แมนพี่ได้นะครับโอ้ได้พลังเพิ่มอีก สี่พัน แจมนะฮะแล้วก็ทะลวง limit ไปเลย นะครับจังหวะนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปดู passive ที่มันเป็น passive ห้าดาวกันเลยนะครับทีนี้พอเราจะขึ้นหกดาวนี้ยากแน่นอนครับพี่คงคิดว่าคงยังไม่ขึ้นนะโอเคไปดู passive กัน นะ passive นะครับเมื่ออัพเป็นยอด passive แล้วเนี่ยเวลาที่เพื่อน heal นะครับโบล็อกก็จะ heal ตามถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะจาก ห้าสิบ เป็น เจ็ดสิบ ค่อนข้างเห็นผลนะครับแล้วก็เยอะมากๆเลย นะครับโอเคครับผมนะก็ พี่ค่อนข้างภูมิใจนะตัวนี้พลัง เจ็ดแสนสอง แหละสบายๆครับผม
โทษทีพลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นครับผมแล้วก็ เอช พี อยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น นะครับถือว่ายังน้อยอยู่นะเดี๋ยวลุงจะรีบอัพให้มันเป็นแบบเลือดสักล้านหนึ่งนะฮะโบล้อแล้วฮิวแข่นแข่นฮิวแบบฮิวปุ๊บฮิวปั๊บอะไรเงี้ยเออฮิวปุ๊บปั๊บรับโชคนะบอกเลยว่าโหดมากแน่ๆสำหรับตัวนี้นะเดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปลองเอาไปตีคนกันเลยดีกว่าครับสำหรับโบรอสนะเพราะว่าเราอัพห้าดาวทั้งทีถ้ามันกากลงก็ไม่ใช่ใช่ไหมบางทีคนถามว่าทำไมลุงไม่ใช้โบรอสในทีมนะตอนนี้ลุงใช้แล้วนะครับเพราะว่าเป็นห้าดาวแต่ว่าลุงก็แอบเสียดายลิลลี่อยู่เล็กๆนะฮะแต่ก็ไม่ได้รีลิลลี่ทิ้งนะก็คือผัดกันใช้ครับแต่จริงๆถ้าเอาไป พี วี พี จริงลุงก็ใช้ลิลลี่นะแต่ก็ถ้าโบรอสมันเก่งกว่าเดี๋ยวอาจจะใช้โบรอสก็ได้เอาเอาเริ่มสองจิตสองใจพอมีตัวดำสองมีตัวดำห้าดาวเริ่มสองจิตสองใจมาดิครับ นี่เลยครับโบรอสเปิดตัวที่สามจัดไปครับผมเปิดมากาโร่เปิดไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บรับโชคไปเก้าแสนครับผมตีกระดูกหักสามตัวจากนั้นฟูบุกิ ulti ไปครับผมพายุนายกปั๊บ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 ล้านเจ็ดและตามด้วยจักรพรรดิเอกฝั่งตรงข้ามครับผมมันตามด้วยยังไงวะเนี่ยแล้วมันตรงข้ามใส่กลัวแขนอรมาดมาปั๊บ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 หนึ่งล้านสองแสนครับจากนั้นโบรอสทนไม่ไหวแล้วเลือดเต็มเลยอยู่เลยจากนั้นใจไปลูกเตะราชันครับผมปุกปักรับโชคครับผม ปั๊มล้านเก้าครับหายคู่เลยครับอะตอมิกก็หายไปด้วยจากนั้นใต้ดินคอพิโรธมาโอ้โหล้านสามเบาๆครับไอ้น้องพี่ตีสองล้านมาโทษทีจากนั้น ต่อยไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมนะเอ้ยเอาเรื่องว่ะโบลอสแบบเลือดเต็มตลอดเลยนะเออโบลอสแบบเลือดเต็มตลอดเวลาเลยเว้ยคือแบบเอ้า ตีผิดตัวแล้วน้องหวานอ่าฮิวอุ้ยพี่ชอบกาโร่ตรงที่แบบมันมันไม่ฮิวทันทีนะเว้ยมันจะฮิวทีหลังเอ้ยเอ้ยมันมันมันจะกลับมาทีหลังโคตรเอาโคตรเอา สองล้านไปครับเบาๆ แล้วก็เวลาซอมบี้แมนมันฮิว โบลอมก็จะฮิวตามนะครับเนี่ยเห็นไหมฮิวเป็นฮิวทับกันสองอันน่ะ คือแบบว่ามันมันฮิวได้ดีขึ้นเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกครั้งหนึ่งครับผมนะคือมันฮิวปุ๊บแล้วมันจะมีสถานะฮิวซ้อนขึ้นมานั่นแหละครับ passive ที่เพิ่มขึ้นนะแสดงว่าโคตรมหา combo ได้เกิดขึ้นแล้วครับผมตอนนี้ทีมพี่ก็มีตัวดำสามตัวแล้วนะฮะแล้วต่อไปตัวต่อไปที่เราจะอัพกันก็คือกาโร่ครับผมเอาให้สี่ดาวนะ โอเคเดี๋ยวพี่ลองใช้ ulti นะครับแล้วเราสังเกตโบลอสนะ นี่สังเกตโบรอสนะครับโบรอสจะฮิวขึ้นมา นี่เป็นสถานะฮิวซ้อนครับเออ เออฮิวโคตรเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวฮิวประมาณรอบละเท่าไหร่วะโบรอสขอดูหน่อย สี่หมื่นเนาะสี่หมื่นกับสองหมื่นนะฮะก็คือ สี่หมื่นแล้วก็อีกสองหมื่นก็เป็นหกหมื่นนะฮะฮิวครั้งละหกหมื่นเอ้ยอย่างเอานะฮะเดี๋ยวรอบนี้เราลองเอาลองถ้าเตะเด็กอะเอาตอมตายแน่ๆเดี๋ยวลองเตะเราลองเตะอ่าราชาใต้ดินว่าไอหวานเนี่ยครึ่งหลอดจะตายไหมนะไปหน้ากากหวานขอดูหน่อยว่าอืดจริงเปล่าโป๊ะปุ๊บปั๊บรับโชคจัดไป ตึ้มโอ้โหเกือบตายนะฮะล้านแปดถือว่าเบาอยู่นะพี่ว่ามันต้องแรงกว่านี้นะฮะแต่จริงๆด้วยความที่เราไม่มีไอ อุปกรณ์สามดาวด้วยนะครับตอนนั้นมันไม่ไหวจริงครับมันแพงอ่ะไม่มีเงินนะก็เลยแบบเออเล่นได้แค่นี้แหละก็ถือว่าเป็นโบรอสแบบโบรอสสายฟรีก็ไม่ใช่เพราะว่าเติมโบรอสไปแล้วนะครับเป็นโบรอสแบบสายแบบสายสายปั้นเองแล้วกันครับไม่ได้แบบไม่ได้ใส่อะไรเยอะนะเป็นโบรอสแบบบ้านๆเออโบรอสบ้านๆนึกว่าไก่ไก่บ้าน แต่ตัวนี้ไม่ไก่นะเออพอพอเล่นได้นะครับไม่ไก่มากโบอ่าตีหนึ่งทีแล้วก็บิดคิงวิ่งไปตบหนึ่งทีเป็นอันจบ เกมครับผมเออสวยมากครับผมนะก็ในอนาคตพี่อาจจะใส่พงใส่แผ่นให้กับโบรอสเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะสำหรับทีมนี้โอเคมากๆเลยนะครับห้าดาวเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวลิลลี่ก็ยังปั้นต่อนะเดี๋ยวรอลิลลี่อุปกรณ์ห้าดาวก่อนเดี๋ยวเรามาเล่นกันอีกทีหนึ่งนะครับนี่ตอนนี้ถอดชุดให้โบรอสไปแล้ว นะครับตอนนี้ก็ โบรอสก็เอาไว้ตีบอสเอาไว้อะไรไปก่อนนะครับแต่เลือดยังไม่ล้านเลยนะแต่ก็ดูพลังดูสถานะอะไรค่อนข้างดีกว่าลิลลี่อยู่ นะเพราะว่าลิลลี่ตอนใส่ของก็ประมาณหกแสนห้าหมื่นนะครับส่วนโบรอสตอนนี้เจ็ดแสนสองหมื่นแล้วนะครับพลังกำลังพุ่งพลาดเลยทีเดียวนะแล้วถ้าเราปลดพวกแผ่นเพลินอันนี้เข้าไปอีกก็จะเป็นโบรอสแบบขั้นเทพกันไปอีกเลยแต่ว่าเราอย่าลืมครับเราจะปั้นลิลลี่ด้วยเพราะงั้นก็ <laughs> เออก็ค่อยๆเล่นไปแล้วกันครับเพราะว่าเนี่ยพี่เลือกเล่นได้ตัวเดียวนะครับสังเกตทีมนะเพราะว่าถ้าพี่เอาลิลลี่ใส่อย่างเงี้ยคอหน้ากับหวานไม่ทำงานนะครับกระจอกกว่าเดิมอีกนะครับก็ต้องใช้ลิลลี่หรือว่าโบรอสนะครับแบ่งกันไปก็ถ้าเป็นเจอทีมถ้าไปแข่งฮีโร่คงต้องใช้ลิลลี่นะครับแต่ว่าถ้าใช้ ถ้าเจอทีมถ้าเขาให้ใช้ทีมผสมได้เราก็ต้องใช้ประมาณนี้อ่าโอเคครับผมนะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เนี่ยแหละโบรอสห้าดาวนะครับในที่สุดก็ห้าดาวสักทีรอคอยมาเกือบสามเดือน สองสาม เดือนสี่เดือนด้วยซ้ำนะเพราะตอนนี้มันเปิดมาประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วเนาะเออก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับถึงพลังมันจะไม่ล้านก็เหอะนะแต่แต่ว่าหัวยังไม่ล้านนะตอนนี้แบบอีกสักพักหนึ่งหัวอาจจะล้านก็ได้โบรอสอ่ะเออตอนนี้เจ็ดแสนสองหมื่นนะครับโอเคเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะอัพอันนี้กันต่อครับเดี๋ยวเราจะดูว่ามันจะโหดขึ้นขนาดไหนนะครับสำหรับสามดาวม่วงอ่าเดี๋ยวเราค่อยเจอกัน อี พี ต่อไปนะถ้ามันได้สามดาวม่วงแล้วเดี๋ยวพี่ทำคลิปให้อีกนะครับสำหรับโบรอสดูดิมันจะแรงขึ้นขนาดไหนตอนนี้ประมาณล้านเก้าเนาะเตะล้านเก้านี่แรงอยู่นะแต่ก็ไม่ได้แรงมากนะครับนะโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ subscribe เป็นกำลังใจให้ลุงทำคลิปด้วยนะฮะตอนนี้ เรา แปดพันสามร้อย แล้วเนาะก็ไม่ขออะไรมากครับนะ ขอสัก หนึ่งร้อยไลค์ก็พอคลิปเนี้ยเออถ้าถึงนะก็จะดีใจมากๆครับผมนะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมสำหรับโบรอสนะถ้าใครชอบก็ไปลองเล่นกันได้นะครับถ้าใครชอบไปลองปั้นกันได้นะแต่บอกเลยว่า passive ดีขึ้นเยอะนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้เห็นผลแน่นอนนะครับโอเคครับผมไม่ใช่จะไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นไม่จำเป็นต้องเป็นซอมบี้แมน heal ก็ได้นะเวลาตัวอื่นตีไปแล้วมัน heal ตัวเองมันก็ขึ้น heal ตามเหมือนกันนะครับสำหรับ skill passive ตัวเนี้ยเออค่อนข้างจะโอเคเลยจริงๆนะใครเล่นทีม heal อยู่แล้วนี่พี่บอกว่ามีสะดุ้งแน่นอนนะตัวเนี้ยเออโอเคครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมรับฟังกันเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับถ้าชอบลุงดินถูกใจลุงดินอย่าลืมกด sub ให้ด้วยนะไปแล้วครับผมขอบคุณครับ bye bye น้องๆนะห้าดาวแล้วเว้ย <laughs>
そうか。